สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอ วันไหลพัทยาเมื่อวันที่19เมษายน ปี 2024 นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการวางแผนล่วงหน้านะครับหากใครสนใจ อยากจะไปร่วมงานวันไหลพัทยานะครับปีนี้สนุกสนานมากนะครับ ช่วงปิดท้ายคอนเสิร์ตนี่แจ๊สชวนชื่นเลยทีเดียวนะครับ หากใครสนใจนะครับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับและก็วางแผนกันมาดีๆนะครับ นำพลหมูย่างเกาหลีนำบรรยากาศในวันไหลพัทยาวันที่19ปี 2024 มาฝากกันนะครับ เริ่มต้นจากแยกพัทยากลางมุ่งหน้าลงชายหาดนะครับ วันนี้เราใช้รถมอเตอร์ไซค์แว้นมา เดิมทีเราเอารถกระบะมาคันนึงนะครับเพื่อความสะดวก ที่จะเข้างานง่ายๆเราก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ใส่ข้างหลังรถกระบะมา วันนี้เราใช้มอเตอร์ไซค์2คันนะครับที่เห็นคันหน้านี้ก็คือเสี่ยนิคมเสี่ยนาฬิกาของเราที่ เสี่ยนิคมเสี่ยขายนาฬิกาที่อยู่ห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์พัทยานี่เอง วันนี้นะครับอากาศร้อน แต่ ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเราจะโดนน้ำสาดมาระหว่างทางตลอดเลย แต่เพื่อความสะดวกของเรา หากใครจะมาปีหน้าวางแผนให้ดีๆนะครับ หากจะนำรถกระบะเข้าไปก็ต้องมาแต่เช้าหน่อยก็แล้วกัน แต่ว่าเข้าไปนี่รับรองหาที่จอดรถยากมาก หาที่จอดรถยากเพราะว่าทุกปีผู้คนที่หลั่งไหลมาพัทยานั้น โอ้น่าจะหลายแสนคนนะครับ พอมาถึงถนนเส้นนี้ ก็จะตรงไปไม่ได้ต้องเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวามาน่าจะสาย2เนาะถ้าจำไม่ผิด สาย2แล้วก็หาทางลงชายหาดได้เลย อันนี้อยู่ถนนเลียบชายหาดเรียบร้อยแล้วนะครับวางแผนกันดีๆนะครับหากใครจะมาปีหน้า ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะครับหากใครจะนำรถส่วนตัวเข้ามาแต่ว่าไม่ซีเรียสนะครับหากไม่ซีเรียสมาเรื่อยๆเล่นน้ำมาก็เอาน้ำใส่ข้างหลังรถกระบะมาด้วยก็สาดน้ำเล่นน้ำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ยังไงก็ไปได้นะครับแต่ว่าที่ลำบากหน่อยก็จะเป็นที่จอดรถนี่แหละแต่รถก็เข้าไปได้เรื่อยๆก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆแต่ว่าจะช้าๆขับตามเข้าไปเรื่อยๆ หากว่าอยาก จะได้รับความสะดวกก็เอามอเตอร์ไซค์ใส่ท้ายรถกระบะมาด้วย แต่ว่าเราจะมา ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ที่นี่ก็รับรองว่าราคาน่าจะสูงนะครับราคาน่าจะสู้ไม่ไหวอย่างผมกับลูกสาวนะครับนี่นะครับที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ ก็มอไซค์นั่นแหละนะครับ เราขี่มอไซค์เล่นไปด้วยให้เขาสาดน้ำไป อากาศร้อนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับหากใครจะมาก็วางแผนมาดีๆนะครับปีหน้านะครับปีหน้ามีทุกปีนะครับวันไหลพัทยา ปีนี้ตรงกับวันที่19แต่ปีหน้าก็จะวันเดียวกันนี่แหละนะครับ เพราะว่าอาจจะจัด วันเดียวกัน ของทุกๆปี เข้ามาก็ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ หากใครไม่ใช้โทรศัพท์กันน้ำไม่ใช่รุ่นที่กันน้ำได้ก็หาถุงกันน้ำใส่โทรศัพท์ให้เรียบร้อย อันนี้เป็นบรรยากาศหน้างาน เราได้ที่จอดรถเรียบร้อย เราก็เดินมาเข้างานมีอยู่ 2-3 เวทีนะครับ เข้างานมาก็ชุ่มฉ่ำเลยนะครับจากการฉีดรถ จากการฉีดน้ำจากรถดับเพลิงนี่นะครับ เอาให้เปียกกันเลยทีเดียวนะครับแต่โทรศัพท์นำพลหมูย่างเกาหลีก็ ปีนี้ก็ไม่ได้ใส่ถุงยางกันน้ำ เป็นโทรศัพท์ที่กันน้ำได้นะครับแต่ว่า ก็เป็น iPhone 14 ครับนะครับแต่กันน้ำได้ค่อนข้างที่จะดี ปาร์ตี้โฟม เวทีนี้เป็นของ อินเดีย ฉีดโฟมฉีดน้ำตลอดเวลานะครับชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะครับโอ้โห ดูนะครับดูสภาพนะครับแต่ละคนนะครับโทรศัพท์นี่ ทั้งจับถ่ายด้วยนะครับแล้วก็เอามือลูบออก ลูบโฟมออกจากหน้ากล้องนะครับเพราะว่าโฟมจะลอยมาติดตลอดเวลาเลย ชุ่มฉ่ำตลอดโดนน้ำตลอดแต่ก็สู้ได้นะครับสู้ได้โทรศัพท์สู้ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีดีกรีนะครับ มีช่วงนึงนะครับมีช่วงนึงเราแวะซื้อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันนะครับแวะซื้อเบียร์ เวทีนี้ก็ใช้เวลาอยู่นี่ประมาณสัก30นาทีนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยทั้งน้ำทั้งโฟมเลยทีเดียว สนุกสนานกันกับ ชาวต่างชาตินะครับหลายๆประเทศก็มารวมกันที่นี่แหละนะครับเวทีของอินเดียมีอยู่ 3-4 เวทีนะครับ ริมชายหาดแต่ว่าเวทีนี้ก็ การเข้ามาของเรานะครับก็ไม่ได้ตรวจอาวุธนะครับแต่ เวทีที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย จะเล่าสู่ฟังนะครับ ก็ยกให้เลยนะครับเป็นเวทีที่ หน้าห้างเซ็นทรัลพัทยา อันนี้เป็นการ จุดสตาร์ทเริ่มต้นกันด้วยเครื่องดื่ม คนละกระป๋องก่อนนะครับก่อนเข้างานนะครับก็ต้องซ้อมคอก่อน นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆ จากเจ้าของเบียร์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์ เนี่ยตรงนี้เงียบตรงนี้เงียบไม่ค่อยมีอะไรเดินกลับไปที่เซ็นทรัล พัทยาดีกว่านี่นะครับใกล้ๆกันนี่แหละนะครับใกล้ๆกัน ตรงนี้นะครับ แม้แต่ ปืนฉีดน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นกระป๋องกระแป๋งที่เราไปเล่นน้ำกันนี่แหละนะครับแก้วน้ำพลาสติกก็ไม่ให้นำเข้างานนะครับและก็มีการตรวจอาวุธอย่างเข้มงวดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันไปเลยแหละนะครับห้ามนำเข้าไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงานนะครับขอให้ทุกคน ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลพัทยานะครับเป็นลานของไมเบียนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ตั้งแต่วินาทีแรกนะครับนี่นะครับชูมือนี่แหละนะครับเสื้อเหลืองๆนี่แหละนะครับ เสี่ยใหญ่นะครับเสี่ยใหญ่แห่งพัทยาของเรานะครับ เสี่ยนิคมนะครับเสี่ยขายนาฬิกานะครับเพื่อนกันนะครับเพื่อนกันผู้นำทีมงานของเราวันนี้นะครับ ลื่นเรืองตลอดเต้นตลอดนะครับบอกได้เลยว่า ตั้งแต่ที่ วินาทีแรกที่เข้ามานะครับถึง3 ทุ่มนี่ไม่ได้หยุดเลยนะครับเต้นอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าเอาพละกำลังมาจากไหนนะครับหรือว่าลืม อายุ50 ปีแล้วก็ไม่รู้นะครับนี่นะครับคนนี้นี่เองนะครับบอกได้เลยนะครับว่าขาแดนนะครับคนนี้นะครับขาแดนนะครับแดนตลอดนะครับ ไม่ว่าสายหมอลำสายแดนนะครับได้หมดนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ นะครับ เหมือนกับวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเช้ามานี่เดินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย บอกเลยนะครับว่า เมานะครับเมาอยู่นะครับเพราะว่า เราเข้าไปกันนะครับก็ต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่า เลิกงานนะครับเราก็ต้องกลับบ้านนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านเป่าด่านตรวจแอลกอฮอล์นะครับ ต้องขอเตือนไว้ด้วยนะครับปีหน้านะครับหากใครมาก็ต้องวางแผนล่วงหน้าดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มก็ต้องมีคนที่ ยังไม่ดื่มแล้วก็เอาไว้ขับรถนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราตอนขากลับนะครับไม่ใช่ว่าเราไปดื่มแล้วเราไม่ได้กลับนะครับ ถ้าเลิกงานแล้วนะครับเราก็ต้องกลับการกลับออกมานั้นนะครับยากมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันยากนะครับ เพราะว่าคนออกพร้อมกันนะครับบางคนนะครับผมได้ข่าวมาว่า ตี 3ค่อยถึงบ้านก็มีนะครับเพราะว่างานน่าจะเลิกเที่ยงคืนตี 1เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยมาเที่ยงคืนขึ้นไปนะครับก็จะมีรถของเทศกิจรถตำรวจเนี่ยมาประกาศว่าให้หยุดให้เลิกแต่ว่าปีนี้ นำพลหมูย่างเกาหลีก็ไม่ได้อยู่จนถึงเลิกงานเรากลับ3 ทุ่มนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าในล้านะครับ ตั้งแต่เข้าไป น้ำนี่มาตลอดนะครับน้ำอันนี้เบียร์ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้ำที่ฉีดมาจากข้างบนห้างมาตลอดนะครับไม่ว่าจะ ทิศทางไหนน้ำมาตลอดดูนะครับโทรศัพท์นี่ฉ่ำตลอดเลยนะครับแต่ว่า ก็ยังดีนะครับสู้ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์กันน้ำนะครับเจ้านี้ก็เอาตลอดนะครับ ขาแดนนะครับเต้นตลอดนะครับ แล้วอยู่รอบๆเรานี่ก็เป็นน่าจะเป็น คนงานพี่น้องชาวพม่าส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าคนไทยก็มีนะครับเยอะหลายชาตินะครับต่างชาติก็มีเยอะแยะนะครับ วันนี้นะครับ ก็ที่นี่ก็ปิดท้ายด้วยเจ็ตชวนชื่นนะครับสนุกสนานมากนะครับในแต่ละคนนะครับทีมงานก็จัดเต็มนะครับ บอกได้เลยว่า สุดสุดมากนะครับพบกันนะครับ ปีหน้านะครับปีหน้าวันไหลพัทยาหากใครจะมาวางแผนไว้นะครับ